ขอบคุณค่ะ
Welcome ค่ะ เดี๋ยว extra bed เดี๋ยวน้องคงน่าจะเอามาให้นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ว้าว
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดม่านนะคะ
ค่ะ อ๋อ มีโรยกลีบกุหลาบด้วยเจ๊
นี่คือไอคอนเนาะ
ค่ะ จริงๆล่าสุดเพิ่งมานอนเพนนีไป
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ผมเปรียบกับเพนนีไม่ได้นะ
ว้าว
แต่ว่าเรื่องวิวไม่กลัวนะ เพราะว่าอะไรวะเพราะเพนนีเข้าใจว่าเขาจะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
เนาะ ที่ของที่มัน
วิวนะคะ
เออจริงๆแต่ว่ามันจะเป็นซีรีส์สูง
อันนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัว
ของเพนนีมันขึ้นมา
ทีนี้ก็จะบอกเลยอยู่แล้วว่าเคยพักที่นี่แบบว่า
อ่าก็มีกระจกใหญ่ ก็จะเป็นวิวห้องน
เวลาไปเจอกันได้
แต่
้ำ
ว่าจำได้ว่าเออไม่น่าไปแบบ
มีอ่างด้วยอ๋อไม่ได้เอา bubble bath มานะ
ใช่ ใช่ก็คืออันนี้ที่เราสู้กับเขาได้ตรงเนี้ยเพราะว่าถ้าเกิด
ค่ะชนะเดี๋ยวเขาเอาเตียงมาให้เนี่ยชนะก็ให้เขาตั้งให้เนี่ยริมนี้ก็ได้เนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ นี่ค่ะห้องชนะขออยู่ห้องนี้นะคะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเฮ้ยแต่จริงๆตรงนี้ดีมากเลยนะคะเนี่ยคือ
<laughs> จะนอนดูวิวคนเดียว ใช่ค่ะ
เป็นแบบ
เหยียดแข้งเหยียดขาแล้วก็แบบอ๋อเรือ
คุณก็ได้ชมวิวตรงนี้ไปค่ะ
ขับไปมา ใช่ค่ะ อันนี้คือฝั่งนู้นเป็นไอ้นี่ใช่ไหม
ไอคอน
อืม
อืม
แล้วแบบ concierge ก็ดีนะตั๋ว concierge คนลงทะเบียนนะ
เออ เออเออน่ารัก
น่ารัก
ตกลงตัวนี้มันหงส์หรือเป็ดคะ
มันคือสัตว์ประหลาดอะไรสักตัวหนึ่งค่ะ
เอาค่ะพิธีการทำลายหงส์หรือเป็ดตัวนี้
Not me
ให้น้องยุ่นได้เลยค่ะ
Not me.
ให้น้องยุ่นได้เลยค่ะฉันไม่ใช่ผู้หญิงใจร้ายแต่ anyway
ใช่ค่ะ
เอามาค่ะคนละตัวค่ะ
เธอ
อุ๊ย
อุ๊ย
ตัว
เธอดูร้ายกาจอ่ะ
ตั วไม่ดูมีพิธีกรรมอะไรเลยอ่ะ
ว่าเขาเป็นคนไร้กาจนี่นา
อืม
เขาก็ต้องไร้กาจ
อ่ะห้องแรกนะคะ
เธอไม่ใยดีเลยค่ะเธอไม่ใยดี
อุ๊ย
เอาสิทำลาย จ้างมันเถอะจ้า อะทำลายไป
ในการ
น้องสาวดิฉันเป็นไบโพล่าหรือเปล่าคะอันนี้ค่ะดิฉันแกะให้แล้วนะคะ
แกะอย่างนุ่มนวลนะคะ
ใช่ค่ะแกะก็จะเห็นว่ามันม้วนอยู่แบบนี้นะคะนี่ค่ะ
อืม ให้เกียรติความพิถีพิถันของคนพับอะค่ะ
ใช่ค่ะ
น่ารักมากจริง
อืม
เออ
จบพิธีค่ะ
จบพิธีค่ะ
มันชื่อเอ็กซ์ตร้าเป็ดกองแกงอ่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เทสลาค่ะ
แล้วเตียงเสริมของเราก็มาแล้วนะคะ
ก็มาแล้วค่ะ
นั่นดีมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพร้อมนอนค่ะ
พร้อมนอนมากค่ะ
โอ้แล้วเก้าอี้โง่เนี่ยดูดวิญญาณเชื่อดิ
เก้าอี้ก็ดีใช่ไหม
ใช่ปะ ใช่ปะ ทำไมมันดูดวะ
มันอาจจะแบบ
เจ๊คิดว่าองศาของ
เฮ้ยสบาย
มันได้ใช่ปะ
องศามันแบบ
เออมันนั่งแล้วมันแบบพอดีมากเลยอะ
ยกย้ายกลับมา เป็นการนั่งชมวิว
ได้ได้
เออเป็นเก้าอี้โง่ที่แบบดีว่ะ
อืม
พอดีมากจริง
เออน่ายกกลับบ้านมากเลยอะชมวิว โอเคค่ะ ก็ เดี๋ยวขอ พักผ่อนสักครู่
ค่ะฉันพักผ่อนตามอัธยาศัย
อัธยาศัยค่ะ นี่จะเป็น ไอคอนสยามยามค่ำคืนนะคะ ก็ยังมี เรือล่องอยู่บ้างนะคะ ข้ามฟาก ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานที่ที่เราสงสัย <laughs> เมื่อตอนเข้ามาตอนแรกว่าคือที่ไหน เป็นสถานที่ตั้งที่แบบ สง่ามากเลยค่ะ เราสงสัยมากเพราะว่ามันมีความแบบ เนี่ยโบราณอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย ด้านบนจะเป็นแกลเลอรี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านเลขที่1นะคะ ก็มา ดื่มอะไรเล็กน้อย กินขนมนิดหน่อย เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆบ้าน คือครั้งแรกอะตอนที่เข้ามาก่อนที่จะมาพักที่โรงแรมใช่ไหมเราเห็นอันเนี้ยตั้งแบบเด่นเป็นสง่ามากแล้วเขาก็แบบมีพื้นที่แอเรียแต่เราอะไม่รู้ว่าคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าเป็นแบบคาเฟ่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ได้มีโอกาสก็เลยลองเข้ามาดูนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบประทับใจในสถานที่เนาะเพราะว่าเนี่ย มันมีแบบอะไรที่ดูแบบ โบราณเก่าๆดูแบบ เฮ้ยน่าสนใจทั้งที่เขาก็แบบ ตั้งตระหง่านอยู่แต่เพียงผู้เดียวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกัน สองสาวเขาก็จะหามุมถ่ายรูปกันอยู่ด้านหลังนะคะ เบื้องหลังช่างภาพนะคะ ก็จะประมาณนี้ สำหรับ Free Day เนี่ยอิงก็ต้อง กลับไปทำงานก่อนนะคะสำหรับ Free Day ถัดไปจะไปไหนหรือจะทำอะไร สนใจก็อย่าลืมติดตามดูคลิปจ้า